โอ้โห ของมาส่งกันแล้วครับบอสครับจะเยอะไปไหนเนี่ย วันนี้รถมาส่งของเนี่ยหกเจ็ดคันแล้วนะ เยอะมาก หกเจ็ดคันแล้วเนี่ยมาส่งเนี่ย
ก็ตอนแรกก็
เดี๋ยวนะครับไปแต่งงานป่ะครับ
ฮะ
ไปแต่งงานป่ะครับ
บอกว่าไปดูหมอ
โอ้
หมอไพ่อันดูดวงไพ่ยิปซีด้วยนี่
โอ้ยคือสีรอแท้
รอทัวหน้าดอก
นี่ ว่าดูดูตังเข้าไหม ไอ้เพื่อนโอนมาเลยดิ
เหรอ
ครับเพื่อนโอนมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเช็ค
เออรอครับ
เจ๊แพรฝากมาให้ครับ ขอบคุณครับอะไรนี่ปลาหมึกบะหมี่ครับแล้วก็อันนี้ฝากให้พี่นิดนะครับนี่รุยบ่เนี่ยครับขอบคุณครับ
อ่า
ครับ
<laughs> เอ็มขนซอยเพิ่นเด้อน้อง
โอ้พี่พี่มันเหรอพี่หน้าพี่มันไม่ไหวนะหน้าพี่ไม่เหมาะ
ไอ้บ้าวเจ้าว่าว่าสมควรได้นี่ดอกเจ้านะ
พี่เหมาะกับเบียร์กับเหล้าขาวเลยนะ
<laughs> หมอเดี๋ยวนะหมอดูนี่คือค่าดูนี่ต้องเป็นล้านยายนวลดูก่อนเพื่อนเลยนะ <laughs> จ้าจ้าเดี๋ยวยายนวลจ้าเขานะหรือยายสิตำส้มตำ ยายต้องโชว์
ดู
สูตรแบบโบราณไง
ชิม
โอ้รอชิมยายนวลจะรอชิมโอ้ฝีมือหลานไส้
จ้า จังไดก็แซ่บอยู่แล้ว
บอสครับ ยายนวลว่าฉันจะรอชิมพะนะ
พี่นุ่มสามีปีเป็นหนึ่งพี่เขาพูดในนี้เขาพูดเขาพูด
อะไรนะ อีกหนึ่งคันนะครับ ของมาส่งอีกหนึ่งคันเข้ามาเลยเข้ามาเลย นะครับคันนี้ลงวันแล้วด้วยพี่น้อง คันนี้มาส่งอีกยาวเลยพี่ยาวเลยห่างเยอะห่างเยอะตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาครับตรงมา เอามองแล้วไงเบาพี่บอ ยาวเลยยาวเลยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเบาเบาโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เพิ่นคนเองบ่หรือส่งซอยเพิ่น
คนเองเราเขาให้เพื่อนเขาไม่เขาไม่ เขาไม่
ค่าราคาไอ้ราคาสูง
ได้พ่อใหญ่นั้นเขามาได้อยู่
เพราะนั้นก็ต้องซิดหุ่นเนี่ย
ไก่เติบด้วยครับ ไก่อยู่นะเนี่ย
เก็บเก็บเข้าห้องนั้นพี่
ตาแกมาเมื่อกี้ตาเข้ามาถึงนี่เลยเนี่ย
งั้นก็ถอยเบียดเข้าไปอีกก็ได้ ถอยถอยชิดคันนั้นไปอีกนิดนึง
อันนี้มีบินมาด้วยไหมครับ อ๋อโอเคโอเค
โอ้โห ขายดีครับพี่น้องครับโกโก้กาแฟ มาส่งอีกนะครับหนึ่งรถ โอ้โห ติดพอดี <laughs> ติดกล่องพอดีเลยนะ เออ นะครับเต็มรถมาส่งอีกนะครับขั้นนั้นลงท่านแล้วขั้นนี้มาส่งเพิ่ม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยกซอย เยี่ยงหา <laughs> เอาเอายูหันเด้อเดี๋ยวโยนให้ยูหันเด้อ อ่าขนหมดเรียบร้อยส่งหมดเรียบร้อยโอ้โห ของฟังในเต็มเรียบร้อยแล้วลูกพี่เนาะโอ้ โอ้โหเต็มเพียบ เจ้าเป็นการบ่เสือเรื่องนี้เจ้ากาดบ่เจ้าฮะ เลย อันนี้สามเที่ยวแล้วใช่ไหมพี่ ว่ามันเบิดแล้วยังพ้นเบิดเลย ยังเหลือในแคบอีก สามเที่ยวนะขี่กลับไปกลับมาอยู่นะครับสามเที่ยว มาทาน สามเที่ยวกลับไปกลับมากลับไปกลับมา เรื่อยเรื่อย ไอ้สิโยกให้โยนให้
เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
โอ้ลุยคนเดียวพี่
ครับผม
เอาเอา เต็มขั้นหนึ่งเต็มเต็มยกผู้เดียวพร้อม โอ้โห โอ้โห ครับนี่ขนาดมากเลยเจ้านี่อีกแล้วอันนี้มาอีกขั้นหนึ่ง โอ้โหจะปังไปไหนเนี่ย โอ้โหสินค้าอันนี้คือทั้งลงกล่องสุ่มแล้วก็สินค้าที่ อ่าสั่ง มาขายให้ dealer แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ส่วนกล่องสุ่มพี่น้องยังวันนี้ยังแพ็คไม่เสร็จ ยังเหลืออีกเยอะนะฮะออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับ ปังมากออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับโอ้โห โรงงานผลิตเราสายการผลิตคือจวดมากนะฮะ
ก็หลายผลนอกกระแจกคักว่าซะ
เอา
บอสซื้อซื้อของจนแบบเจ้าของร้านเนี่ยรู้สึกว่าบ่นให้บอสอยู่นะ คนอื่นเขาไม่ได้ด้วยนะ
แล้วเป็นยังไงอ่ะอันนี้อันนี้ไปไปเท่าเราเท่าไหร่
เขาที่สิบ หมายถึงว่าจะทำรางวัลเพราะว่ารางวัล
เบิร์ดเอาลูกพี่ป่ะนี่
การที่แบบว่า
เป็นเป็นเป็นสองพันอะไรแบบนี้
เบิร์ดเลยโน่ป่ะนี่ เบิร์ดแท้โน่ป่ะนี่แม่
รางวัลอยู่แล้ว
หมดจริงเนาะทีนี้
เพราะว่าพวกรางวัลของมันก็คือกันมันยากกับการหากอง
เอ้ย กลัวสิเบิร์ด โคตรอีหลี
แค่ว่านี่เลย
อะไรแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขานับก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเอาลงนี้ด้วยเหรอ
จะจะได้บ่ต้องยากแม่นเอามาลงนี่เลย
ไม่ไม่ไม่มีของแล้ว
ฮะ
ใช่เพราะว่าจะได้ไม่
ไม่มีของแล้วจะต้องยกใหม่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ของ
ได้ฮะ ไอ้เพิ่นว่าเอาลงนี่น้ำเปอร์เซ็นต์ จังหวะยก
หูหูแล้วหูแล้วหูแล้ว
โอเค
อ่าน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 เกมแล้ว
หมดแล้ว ทั้งทั้งลงกล่องสุ่มทั้งสั่งมาขายจะปังไปถึงไหนฮะบอส
ไฟมันเสียยังไงอ่ะ
อะไรนะฮะ ขนาดทั้งทรงไอ้ทั้งทรงแบบขายไม่ไม่เป็นไรโอเคอยู่
เนี่ยแห่ไฟ
โทรศัพท์รถ
โอ้เพิ่นเพิ่นฮอโทรศัพท์ไปถึง
ไปซื้อสิบสามไห่เนี่ย
บอท่านแล้ว
ว่าใส่สิบสามมันนอกเขาใส่สิบสี่หรอกคู่มือนี่
บอสนี่เหรอ
พวกหนังเห็นบอประเทศเห็นเราเองเห็นเด้อ
โยกของว่างว่างว่างของมานี่ น้องน้องอุ้มเพชรซ้อยมัน
ก็เราว่าเราใส่เห็นของเราเฮียเราเห็นเฮียก่อนฝ่ายละ
ใครสั่นกว่าใครครับ ไอ้เบา
ทำนี่กับสั้น เห็นงานทำนี่กับสั้น
แต่อยากกินสั่น
หิวหลาย
เบื่อเบื่อ
ที่แหลกหลาย
<laughs> โอ
อย่าเด้
้
เอิ้นไปคุยสีฟ้าฟ้าเด้
<laughs> หนีไปไอ้หนีไปหนีไป หนีไปหนีไป เอาเร็วเร็วเร็วบิวตี้เบียว เบียวเบียว
ถามมาเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวนะปกติไม่เคยเห็นว่าหมอดูเขาจะใส่อย่างนี้นะ
อันนี้หมอดูสุด
โอ้โหแบบราคาแพง ครั้งหนึ่งดูเป็นล้าน
เดียวกล่องนั้นมากล่องที่ว่าอยู่ตรงนั้นกล่องที่เป็นไอ้ละไอ้ กล่องบัญชีธนาคารนะที่เป็นกล่องบอกที่เป็นสุดนะ
โอ้โห ป้าโถ
ป้าจากกรอบ
มันมันยังกรอบอยู่ครับบอสยังกรอบอยู่
ไม่อันนี้เอากลับมาที่เดิมแยกกันเพราะอันนี้เป็นขากล่องอันนี้เป็นไลฟ์สด
อ๋อได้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 แยกกันเอ็มเอ็ม แยกแยกอันนี้ตั้งตั้งกล้องอันนั้นน่ะคือไม่ได้ตั้งกล้องอยู่ที่เดิม มาร่วมด้วยช่วยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกันฮะตอนนี้ stream live เริ่มแล้วนะฮะ ทำยังไงก็ได้เอาให้มันที่สุดนะฮะ ความเฮความมันความหาเอาไปเบ้าเจ้าไปฟ้อนไปเจ้าเหรอ
โอเค โอเคเริ่ม
เบื้องหลังการถ่ายทำนะฮะ
สาวบ้านนาแฟนแฟนจ๋ามาแล้ว
แบบมัน
สาวบนที่ดอกบัวบานเชื่อลูกเชื่อหลาน
เอาผู้เฒ่าย่องผู้เฒ่า
สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ใครเข้ามาแล้วแชร์ก่อนเลย
อันนี้คือ stream live ในเบื้องหลังการ stream live นะฮะ มวนให้พี่น้องอยู่นี่มวนครับมวน มวนอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
หมอลำคณะ บ้านพักโฆษณาบันเทิงศิลป์มาแล้ว
<laughs> บ้านพักคนชรา
บ้านพักโฆษณาบันเทิงศิลป์ โฆษณา
มวนกรุ๊ปเมก เอ้าสองนอนี่คือบอกเขาไปนี่สองนอนี่
ยกความอยู่นั่นไง
<laughs> เช็คเสียงเช็คเสียงให้หน่อย เบื้องหลังครับมวนกรุ๊ปเมก นะครับมวนกรุ๊ปเมกนะครับพี่น้อง มวนอย่างเดียว โอ้นะครับ ทำงานเราร่วมด้วยช่วยกันนะตอนนี้จัดของนะฮะตอนนี้สูงมากนะฮะ ออเดอร์คือเยอะมากแล้วก็จะจะขนต่อไปนะฮะ ยังเหลืออีกเยอะ ขนออกขนออกมานะครับ คือบอกเลยว่าออเดอร์ยังเหลืออีกเยอะมากนะ สายการผลิตเรานะฮะ นะครับ มาแม่ไอ้เฮาเหงาตัวเฮาไอ้ เหงาตัวเหงาตัวเฮา
โอ้ยโกกีข้างในโกกี
ไปใส่บูบู อ่าเราจะจัดของต่อนะฮะ ไปพี่น้องไป
อะไรหรอ
กิน
รบกวนเอากล่อง จี พี เอส
ครับ
ว่าว่าเงิน คอยเลี้ยงถึงหน้าเราเดี๋ยวคอยหยิบ เดี๋ยวสิพัดเดี๋ยวสิพัด
ได้
เดี๋ยวพัด
มาได้ อ้าว ติดบอก ติดไหม เอาคืนนี้ก่อนกันเลยเว้ย
ตัวมันมันติดหัวเท้าขึ้นมันติด
เอาอย่างวะ
ถ้าขึ้นรัดหนามันติดหัวเลย
โอ้
เข้าไปข้างในหมด
วิธีการนะพี่น้องครับเบิ่งครับวิธีการเลี้ยงนะครับ วิธีการเลี้ยงนะฮะ โอ้ข้างล่างเลย
ราคาวันนี้ราคากล่องสุ่มวันสุดท้ายขายสุดแล้ว ผมไม่ได้ภาพรอบนี้เอารอบหน้า ถ้ากล่องสุ่มรอบนี้เป็นรอบแรกปฐมฤกษ์รอบแรกปฐมฤกษ์วันนี้นะครับผมถือว่าสิ้นสุดคือสิ้นสุดถ้าคุณเที่ยงคืนสิบรับแล้วเที่ยงคืนสิบรับแล้วราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาทโอนบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับผมชื่อบัญชีบชก นะครับทำสุดของกองหมดเลยนะ วันนี้ ที่ลงกลุ่มด้วยวันนี้วัวเหลือง วัวเหลือง วัวเหลืองตัวนะครับผมที่ผ่านไปเมื่อวานนี้ออกไปสองใช่ไหม สองกลาง เมื่อวานที่บอกไปสองนะครับ ผมที่เอาสองกลาง ที่เหลือ เมื่อวานออกไปสองที่ไปส่ง ได้ไม่ต้องทุ่มหรอกชื่อต่อรถ แพ้แล้วจ้าแพ้แล้วจ้า วันนี้รางวัลสินค้าเยอะมากเออ เมืองอ่ะวันนี้มีทั้งหมดหลายเยอะเลยน้อง มา มา เอาแพ็ค คุณเหมือนเดิม เอาแพ็ค ที่สั่งของแพ็คส่งเนี่ย เข้ามา เข้ามา วันนี้เข้ามาอีกเยอะ หลาย ผมมาเจอน้ำไม่มี คุณไปตามหาตาม เป็น ร้าน สองหนึ่งไม่เกินสิบห้าใบ ใหม่ด้วยนะครับงานมีงานแท้ดู
พักนิดนึงพี่น้อง โอ้โห คือจัดเรียงแทบไม่ทันนะฮะ มันเยอะจริงๆพี่น้อง อันนี้คือ บ่มันจะซ้ำนี่นะพี่น้องเบิ่งความเลิก พูดนะ คือมันใหญ่มาก มันใหญ่มากนะฮะเยอะมาก ก็ต้องเฮ็ดบ้างแล้วก็พักบ้างถ้าหายใจพอทันล่ะพี่น้องตอนนี้